สวัสดีครับผมวันนี้บ้านเอกมงคลแร่รัตนชาตินะครับ ก็จะได้มาพูดถึงนะครับ แร่คดไม้ไผ่จริงๆแล้วแร่คดไม้ไผ่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นแร่คดไม้ไผ่เนี่ยเป็นคดไม้ไผ่จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ในความเชื่อเขาเขาจะเรียกว่าเป็นคดไม้ไผ่นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วตัวแร่คดไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวดูตามภาพด้านบนนะครับผมแร่คดไม้ไผ่จริงๆแล้วคือแร่เซอร์เพนทีนนะครับเป็นชื่อกลุ่มของแร่ที่เกิดในหินแปรนะครับ โดยมักถูก เปิดใช้เป็นแร่เพื่อเอาธาตุของแมกนีเซียมนะครับใช้เป็นใยหิน แล้วก็ เป็นหินที่ทำความเขาเรียกว่าทำเครื่องประดับได้นะครับผมหรือว่าเป็นพลอยชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับมีสีตัวแร่ของไอ เซอร์เพนทีนนะครับก็จะมีสีแดง สีเขียว สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองและก็สีขาวนะครับอีกชื่อหนึ่งของกลุ่มนี้ก็จะมาจากชนิดสีเขียวนะครับที่มีลวดลายเส้นเส้นใหญ่นะครับคล้ายๆกับงูนะครับก็เลย ชื่อนี้ก็เลยเป็นทางการเขาเรียกว่า serpent นะครับ serpent ที่แปลว่างูนั่นเองนะครับผม ตัวใน แร่ธาตุของ แร่หรือพลอยชนิดเซอร์เพนทีนนะครับก็จะมีธาตุแมกนีเซียมนะครับหนึ่งนะครับเป็นธาตุเหล็กนะครับธาตุนิกเกิลนะครับธาตุอลูมิเนียมนะครับธาตุสังกะสีหรือแมงกานีสนะครับและก็จะเป็นพวกเนื้อซิลิก้าซิลิคอนนะครับอลูมิเนียมหรือเหล็กสูตรทั่วไปนะครับ ในตัวนี้เขาจึงเรียกว่าเป็นแร่เซอร์เพนทีนหรือพลอยเซอร์เพนทีนนั่นเองนะครับหรือจะมีพวกแร่ตระกูลไครโซไทรต์นะครับแอนติโกไรต์นะครับผมแล้วก็และริชาร์ด ริชาร์ดไรต์นะครับผม เป็นชื่อแร่เหล็กของกลุ่มเซอร์เพนทีนนะครับมีชนิดของแร่เซอร์เพนทีนอื่นๆอีกมากมายมากกว่าสิบชนิดในตัวแร่นะครับก็จะมีแร่ธาตุประมาณนี้ประมาณสิบชนิดนะครับเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับ แร่ธาตุเซอร์เพนทีนนะครับก็สามารถเกิด ขึ้นได้ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าห้าร้อยองศาเซลเซียสนะครับหรือเก้าร้อยสามสิบ ฟาเรนไฮต์นะครับโดยการเพิ่มปริมาณของน้ำนะครับและบางครั้งนะครับตัวเนื้อซิลิก้ากับแมกไอแมกนีเซียมนะครับ เป็นเนื้อซิลิก้า หรือเนื้อซิลิเกตต่างๆนะครับเป็นแร่ในกลุ่มของเซอร์เพนทีนที่มีคุณสมบัติทางกายภาพนะครับ ถูกต้องตามลักษณะของกระบวนการเกิดที่คล้ายกับที่คล้ายๆกันนะครับก็มักจะเกิดกับขึ้นกับเขาเรียกว่า มักจะเกิดขึ้น มักที่มักจะเกิดขึ้นเป็นส่วนผสมเล็กๆที่ละเอียดนะครับและอาจเป็นเรื่องยากนะครับที่จะแยกแยะว่าเป็น เซอร์เพนทีนชนิดใดครับในเนื้อหินนักธรณีวิทยามักจะเรียกแร่ในกลุ่มนี้รวมๆกันโดยที่ไม่แยกชนิด ว่า เป็นแร่เซอร์เพนทีนนะครับ เป็นแร่เซอร์เพนทีน มากกว่าจะเรียกชื่ออื่นนะครับมากกว่าจะเรียกชื่ออื่นนะครับผม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับสภาแห่ง รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับก็กำหนดแล้วก็ประกาศให้แร่เซอร์เพนทีนนะครับเป็นหินประจำรัฐอย่างเป็นทางการนะครับผม แร่เซอร์เพนทีนนะครับหลายชนิดถูกนำมาใช้ในการกระบวนการทำเครื่องประดับนะครับเป็นอัญมณีนะครับเป็นพลอยชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาแกะสลักนะครับภายใต้ชื่อของ New Jade หรือ New Jade นะครับ New Jade ก็คือหยกปลอมนะครับหยกปลอมหรือหยกตันๆนะครับหยกเนื้อแข็งนะครับเขาเรียกว่า Titan Jade นะครับชื่ออื่นของเซอร์เพนทีนก็คือ มีชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าโอ ophiolite นะครับ ophiolite หรือวิลเลียมหรือแร่ williamsite นะครับผม การเกิดของแร่เซอร์เพนทีนนะครับเป็นแร่ในกลุ่มของเซอร์เพนทีนที่เกิดจากการที่ มีหินอัคนีนะครับเป็นหินอัคนีเข้มนะครับหรือหนืดนะครับพวกเพอริไดซ์ไทนะครับได้รับการแปรนะครับและก็เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยการแปรโดยน้ำร้อนนะครับโดยการแปรโดยน้ำร้อนนะครับโดยปกติหินอัคนีสีเข้มนั้นนะครับก็จะหายากที่สุดในพื้นผิวโลกนะครับหายากที่สุดนะครับแต่สามารถพบได้ที่พื้นของมหาสมุทรนะครับที่เป็นเขตแดนระหว่างฐานของเปลือกโลกในมหาสมุทรและเป็นชั้นที่ห่อหุ้มของเปลือกโลกนะครับ พวกมันนะครับก็จะถูกแปรสภาพที่รอยต่อของแผ่นเปลือกโลกนะครับผมที่ซึ่งแผ่นมหาสมุทรของอ่าถูกผลักขึ้นมานะครับถูกผลักขึ้นมาทำให้เกิดสภาวะนี้อยู่ภายใต้ของการแปรสภาพโดยน้ำร้อนแหล่งที่มาของน้ำสำหรับกระบวนการนี้ก็คือน้ำทะเลนะครับที่ถูกกัดตัวที่ถูกกักตัวอยู่ในหินนะครับแล้วก็ตะกอนของแผ่นมหาสมุทรนั่นเองนะครับ ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับในช่วงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในความร้อนของแร่ โอลิวีนนะครับหรือไพรอกซีนนะครับที่จะถูกเปลี่ยนนะครับหรือถูกแทนที่ด้วยแร่ของเซอร์เพนทีนนะครับหินที่อยู่ในกระบวนการแปรนี้นะครับซึ่งทำให้เป็นหินที่ประกอบด้วยแร่เซอร์เพนทีนนะครับโดยที่หินที่เต็มไปด้วยแร่ของเซอร์เพนทีนที่จะเป็นหินที่รู้จักกันในชื่อของเซอร์เพนทีไนท์นะครับผมแร่ในกลุ่มเซอร์เพนทีนไนท์นี่ครับสามารถเกิดขึ้นในปริมาณน้อยมากนะครับในหินอ่อนนะครับผมที่มีแร่โอลิวีนนะครับ ที่มีชื่อว่าตัวแร่ โอพิแคลไซต์นะครับโอพิแคลไซต์ และก็หินชนิดที่คิมเบอร์ หรือหินชนิดคิมเบอไรต์นะครับที่เต็มของเขาแต่โดยทั่วไปหินเหล่านี้นะครับมักไม่ถือว่าเป็นเซอร์เพนทีนไนท์นะครับมักไม่ถือว่าเป็นเซอร์เพนทีนไนท์นะครับผม ซึ่งชนิดของแร่เซอร์เพนทีนนี้นะครับเป็นแร่ที่มีรูปผลึกระบบของโมโนโคลิกนะครับโมโนโคลิกนะครับผมลักษณะของผลึกของตัวแร่เหล็กในกลุ่มที่มีสองแบบก็คือแบบที่มีลักษณะเป็นแผ่นที่เรียกว่าแอนติโกไรต์นะครับผมและก็แบบที่เป็นเส้นใหญ่ที่เรียกว่าไครโซไทต์นะครับที่เรียกว่าไครโซไทต์ที่เป็นเส้นใหญ่นะครับก็จะมีเนื้อเหนียวนะครับพวกว่าเขาเรียกว่าพวกเส้นใยที่จะแยก แยกออกได้ตามแนวเส้นนะครับค่าของความแข็งของหรือ Mohs scale นะครับหรือค่าความแข็งของโมก็อยู่ในช่วงประมาณสัก สองถึงห้า โมนะครับผมความแข็งเฉลี่ยโดยปกตินะครับก็ที่จะอยู่อยู่ประมาณอ่าสี่ สี่โมนะครับ ตัวสี่ชนิดนี้ที่เป็นเส้นใยนะครับค่าของความจำเพาะจริงๆก็คืออยู่ประมาณสัก สองจุดสอง นะครับและชนิดที่เป็นแผ่นก็จะมีค่าความถ่วงจำเพาะก็คือประมาณ สองจุดหกห้า ได้นะครับความวาวคล้ายกับน้ำมันนะครับน้ำมันฉาบ นะครับแอนติโกไรต์นะครับก็มีความวาวนะครับแบบขี้ผึ้ง จับดูแล้วก็ดูคล้ายๆกับขี้ผึ้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็คริสโซไทต์นะครับก็มีความวาวแบบใยไหม สีก็มีตั้งแต่สีเขียวอ่อนจนถึงเขียวแก่นะครับแล้วก็โปร่งใสนะครับ ก็จะมีไครโซไทต์นะครับเป็นชนิดของแร่ในกลุ่มของเซอร์เพนทีนเหมือนกันครับอยู่ในจัดว่าอยู่ในตระกูลของเซอร์เพนทีนเหมือนกันที่มีโครงสร้างนะครับแบบเส้นใยนะครับ ปกติก็จะเรียกว่าแร่ใยหินนะครับโดยจะถูกนำมาใช้เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตวัสดุทนความร้อนต่างๆนะครับซึ่งเป็น เขาเรียกว่าซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็นับได้ว่ามีความอันตรายเนื่องจากผู้มี ที่แพ้เส้นใยชนิดนี้นะครับและฝุ่นของเส้นใยของมันก็จะสะสมอยู่ในปอดนะครับอยู่ในปอดของตัวเราก็ทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ทำเหมืองนะครับแล้วก็ใช้งานโดยสภาพของ แถบยุโรปนะครับก็ได้มีการทำเหมืองเหมือนกันนะครับแล้วก็เจอแร่ตัวนี้นะครับแต่แร่ตัวที่มีเส้นใยเนี่ยเราจะไม่เอานำมาเพื่อเป็นเครื่องประดับนะครับเราจะใช้ไม่ได้เพราะมันจะเกิด อันตรายต่อร่างกายเราเราก็จะใช้แร่ของตัวเซเวนทีนที่ไม่มีเส้นใยเนี่ยเอามาใช้ทำเป็นเครื่องประดับกันนะครับผมก็โดยประมาณโดยสังเขปนะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะพูดถึง เรื่องของตัว ไอเซอร์เพนทีนนะครับตัวที่หายากที่สุดของความหายากก็คือเป็นชนิดที่ แม่เหล็กสามารถดูดติดได้นะครับเป็นแม่เหล็กชนิดที่สามารถจะดูดติดได้นะครับผมในตำนานนะครับของ แร่ที่เกี่ยวข้องกับเซอร์เพนทีนนะครับในความคิดแบบของ ชาวตะวันตกก่อนนะครับในคำว่า serpent นะครับ serpent ที่แปลว่างูนะครับไม่ใช่ตัว snake ที่ภาษาอังกฤษนะครับ มักถูกคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นผู้เบิกทางของซาตานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านะครับไม่ได้หมายความว่าหินที่มีชื่อของงูจะเป็นแบบนั้นนะครับตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้ามในตำนานของอียิปต์นะครับกับใช้หินชนิดนี้นะครับในการต่อต้านเวทมนต์ดำแล้วก็และดวงที่ไม่ดีนะครับรวมถึงใช้ในการขับไล่พิษไล่งูในการเดินทางไกลด้วยนะครับแร่เซอร์เพนทีนหรือพลอยเซอร์เพนทีนใช้เป็นวัตถุตกแต่งและใช้เป็นหินประติมากรในประเทศของซัมบับเวนะครับผมเป็นอัญมณีสำคัญสำหรับนะครับของชาวอัสซีเรียนะครับช่วงต้นของช่วง สี่พัน ปีก่อนนะครับของคริสตกาลนะครับถูกใช้เป็นตราประทับนะครับเป็นตราประทับแล้วก็และเป็นที่รู้จักกันในชื่อของสตุมัตสตุมัตเกอร์นะครับเป็นของที่รู้จักกันในสตุมัตเกอร์นะครับของในบทความที่สามสิบของหนังหนังสือนะครับของความตายของชาวอียิปต์นะครับบทความที่สามสิบของหนังสือ แห่งความตายของชาวอียิปต์นะครับได้รับการกล่าวว่านะครับตัวบทนั้นนะครับถูกแกะสลักจากเม็ดของเซอร์เพนทีนนะครับชาวแอตแท็กนะครับบางคนก็น่าจะได้ยินคำว่าชาวแอตแท็กหนังก็จะมีฉายกันในเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับก็ชาวแอตแท็กเนี่ยได้ยกย่องหินสีเขียวนะครับแล้วก็แร่เซอร์เพนทีนเนี่ยจึงเป็นหินที่มีคุณค่าของยุคนั้นนะครับแร่เซอร์เพนทีนเนี่ยเป็นเป็นแร่ที่มีค่ามากๆนะครับ ในของรัสปูติน รัสปูตินเองก็ได้พูดพูดไว้เหมือนกันว่าชอบเซอร์เพนทีนนะครับระหว่างการรับประทานอาหารเย็นกับ พระเจ้าชาที่ทรงเลี้ยงของ ที่เลี้ยงของ คุณคนที่ช่วยชีวิตลูกชายของของพวกเขาเอาไว้นะครับโดยประมาณนั้นผมก็จำได้ไม่ไม่ชัดไม่ชัดมากนะครับจำได้คร่าวๆนะครับในชาวอิตาลีนะครับเชื่อว่าการพกก้อนเซอร์เพนทีนนะครับช่วยปกป้อง พวกเขาจากพิษของสัตว์มีพิษนะครับ โดยก้อนเซอร์เพนทีนเหล่านี้นะครับต้องไม่สัมผัสกับเหล็กมาก่อนนะครับแล้วเราก็เอาไปใช้งานนะครับแล้วก็ไปช่วยนะครับในการดูดสัตว์แมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับในตำนานก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนตามใช้กันมาเท่านานจนถึงทุกวันนี้นะครับแร่เซอร์เพนทีนนะครับเป็นหินสำหรับการทำสมาธินะครับที่ยอดเยี่ยมนะครับช่วยให้คุณค้นพบนะครับกับความสงบภายในนะครับแร่เซอร์เพนทีนนะครับหรือพลอยเซอร์เพนทีนเป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับของชาวอัสซีเรียนะครับของโบราณนะครับเพื่อช่วยให้สามารถขอพรจากเทพเจ้าได้ถึงสองครั้งนะครับผม หรือว่าเกี่ยวกับสตรีนะครับที่มีครรภ์นะครับหรือสตรีพยาบาลนะครับที่ใช้มันเพื่อควบคุมปริมาณน้ำนมของพวกเขานะครับ เพื่อควบคุมน้ำนมของพวกเขาเองนะครับจากนี้นะครับก็จะมีความเชื่ออีกว่านะครับเซอร์เพนทีนนะครับช่วยป้องกันสิ่งที่มีชีวิตที่มีพิษนะครับ เช่นงูนะครับหรือแมลงต่างๆที่มีพิษนะครับผมขับไล่พลังงานด้านลบนะครับแล้วก็รักษาอาการอารมณ์แปรปรวนนะครับแล้วก็ส่งเสริมนะครับความสามารถในการแก้ปัญหาแก้ความขัดแย้ง ด้วยสันติวิธีนะครับด้านในการรักษานะครับก็สามารถวางโดย ตรงบนผิวหนังนะครับ ตรงที่เราเจ็บหรือว่าตรงที่เราโดนกัดต่อยนะครับ ก็ตัวเขาเองก็จะเป็นเครื่องช่วยในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับไตนะครับและกระเพาะอาหารแล้วก็สร้างความผ่อนคลายรักษาอาการตะคริวนะครับแล้วก็ปวดประจำเดือนนะครับช่วยรักษาตรงนั้นแล้วก็ช่วยผู้หญิงที่ไม่สามารถเข้าถึงการสำเร็จความใคร่เนื่องจากตึงเครียด ให้สามารถไปถึงจุดนั้นได้นะครับคือช่วยสามารถให้ผ่อนคลายในความเครียดได้แล้วก็จะไปถึงจุดสุดยอดได้ในความ ตรงตรงอย่างว่านะครับผมก็อย่างนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับเราก็ได้บ้านเอกมงคลก็ได้ออกมาอธิบายให้ฟังว่าบางคนนะครับก็ในความเชื่อนะครับเราก็จะไม่ไปลบหลู่ในความเชื่อเขาในความเชื่อเขาเนี่ยก็จะเชื่อว่าตัวแร่หินชนิดเนี้ยที่ผมเอาให้ดูเนี่ยเป็นแร่ที่เขาในความเชื่อเขาเรียกกันว่าคดไม้ไผ่นะครับแต่จริงๆแล้วตามศัพท์ที่ทางทางการยอมรับนะครับหรือนักวิทยาศาสตร์ยอมรับแล้วก็มีมามีประวัติมาช้านานนานมากนะครับก็คือแร่เซอร์เพนทีนนะครับก็คือ อีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นตระกูลพลอยชนิดหนึ่งก็คือเซอร์เพนทีนนะครับที่มีจากต่างประเทศเนี่ยก็หายากมากๆแต่ในไทยเราก็มีนะครับในไทยเราก็จะมีที่แดนใต้ที่เดียวนะครับเป็นแร่ที่หายากมากๆนะครับท่านใดนะครับสนใจก็สั่งจองบูชาที่ร้านเราบ้านเอกมงคลแร่รัตนชาติได้ครับนึกถึงแร่แท้แร่ดีต้องบ้านเอกมงคลแร่รัตนชาตินะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในสาระดีๆไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ